บั้งลันแบบปากฉลามเฮ็ดได้บ่ยากครับ ขั้นตอนแรกพี่น้องก็ตัดท่อออกมาตามความยาวที่พี่น้องต้องการนะครับจากนั้นนะครับทางด้านปากท่อนะครับเราจะตัดเป็นปากฉลามส่วนที่เป็นปากฉลามตรงนี้นะครับ ให้พี่น้องตัดยาวประมาณจัก15เซนนะครับ ผมเคยตัดสั้นกว่านี้นะครับเวลาเขาเอาไปใส่มันจะเสียบดินไม่ค่อยอยู่นะครับ จากนั้นเราก็จะติดงานะครับโดยเขาจะเจาะรูนะครับเอาไว้ตารัดงาติดกับ กระบอกนะครับ เพียงแค่นี้ทั้งด้านปากกระบอกก็เรียบร้อยครับ ก็มีวิธีการปิดท้ายนั้นหลากหลายรูปแบบนะครับ ผมแนะนำอีกรูปแบบหนึงนะครับก็คือตัดท่อ PVC นะครับออกมาสั้นๆนะครับ จากนั้นนะครับเราสิพาทั้งด้านปลายเป็นแฉกๆแล้วก็ลนไฟแล้วก็พับแบบนี้นะครับ แล้วก็สิตัด ให้ปลาไหลหายใจนะครับหรือว่าสิเจาะรูเอาก็ได้นะครับเราก็สิเอาทั้งด้านปลายของ บั้งลันเขานะครับไปลนไฟนะครับแล้วก็ใส่ กระบอก ดันเข้าไปนะครับครับเพียงแค่นี้เขาก็ได้ในส่วนของปิดท้ายเรียบร้อยแล้วครับ